นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนวิมานฉิมพลี จากบทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่สามสิบเอ็ด จุดจบอินทรียักษ์ อย่างไรก็ดีพวกนักรบเผ่าโมรอมโบทั้งหลายดูหมดความกระตือรือร้นสนใจที่จะเคลื่อนขบวนต่อมาและอย่างแช่มช้าแต่แน่นอนเหมือนกระแสน้ำที่ถูกสกัดด้วยเขื่อนกั้นพวกนักรบเหล่านั้นถอยกลับลงไปทีละกลุ่มสองกลุ่มจนกระทั่งในที่สุดทั้งช่องเขาก็ว่างเหลือแต่ร่างของพวกตกเป็นเหยื่อดินระเบิดไดนาไมต์นอนตายอยู่เกลื่อนกลาดและมารูบาผู้อยู่ในสภาพของคนที่คลุ้มคลั่งเท่านั้น เจ้าเห็นแล้วมารูบาว่าวาจาข้าศักดิ์สิทธิ์เพียงใด เสียงของพ่อเฒ่าทอหัวเราะลั่นลงไปจากเครื่องขยายเสียงกลับไปซะก่อนที่เจ้าจะเคราะห์ร้ายอย่างพวกคนโง่ที่ยอมให้เจ้าจูงจมูกเล่นเช่นนั้นมิฉะนั้นก็ขึ้นมาหาข้าและสารภาพผิดในฐานะที่เป็นลูกข้าจะไว้ชีวิตเจ้ามารูบา ข้าจะขึ้นไปหาท่านแน่พ่อเฒ่าเสียงเขาตะโกนตอบขึ้นมาแต่ในฐานะผู้มีชัยไม่ใช่ฐานะผู้แพ้อย่างไรซะข้าจะหาวิธีเอาชนะท่านให้ได้ เมื่อเจ้ายังเห็นกงจักเป็นดอกบัวอยู่ก็ตามใจมารูบาพ่อเฒ่าตอบข้าจะไม่เจรจาโดยดีกับเจ้าอีกต่อไป ขอให้พ่อเฒ่าและก็ไอ้สุนัขต่างเมืองเหล่านั้นเตรียมตัวไว้ให้ดี มารูบาประกาศข้าจะกลับมาอีกครั้งคราวนี้ถึงอำนาจอาวุธอะไรก็ไม่สามารถจะสกัดกันข้าไว้ได้ เขายกกำปั้นขึ้นชูเหนือศีรษะแม้ในระยะไกลเพียงนั้นจากกล้องส่องทางไกลข้าพเจ้าก็เห็นได้ว่าเขาไม่ใช่มารูบาคนเดิมอีกต่อไปหากมารูบาคนใหม่ผู้เสียสติเพราะความสะเทือนใจจากความผิดหวังและความเครียดแค้นอาฆาตต่อมาเขาก็หันหลังกลับก้มหน้าเดินดุ่มลงไปตามช่องเขาที่เกลื่อนกลาดไปด้วยซากศพของพวกนักรบเผ่าโมรอมโบที่ตกเป็นเหยื่อแก่ฤทธิ์ระเบิดของเรา ขณะนั้นใกล้เที่ยงเข้าไปแสงแดดเริ่มแผดกล้าความกระหายน้ำและความหิวต่างประดังเข้ามาโอลาฟาซึ่งลงไปคุมพวกนักรบของเขาอยู่ที่ปากทางตอนล่างกลับขึ้นมาสมทบกับเราพลางถอนใจ ท่านจะทำยังไงถ้ามารูบาคุมพวกนั้นกลับขึ้นมาอีกเขาตั้งกระทู้ เราก็คงใช้วิธีเดียวกันกับที่เราขับไล่ให้พวกนักรบเผ่าโมรัมโบถอยกลับไป พันเอกโจรตอบพลางยักไหล่ อย่าลืมว่าดินระเบิดของท่านเหลือน้อยเต็มทีถ้าต่อไปนี้ยับยั้งนักรบพวกนั้นไว้ไม่ได้เราและทุกคนในเมืองจะไม่มีหนทางรอดชีวิตเลย ข้อนั้นประเดี๋ยวเราค่อยปรึกษากันดีกว่าเวลานี้สั่งให้คนของท่านจัดหาอาหารกินเสียก่อนตลอดเวลาอย่าให้ยามคลายความระมัดระวัง เมื่อโอลาฟากลับลงไปแล้วมูราคามิซึ่งกำลังก่อไฟตั้งน้ำหุงหาอาหารสำหรับพวกเราเงยหน้าขึ้นจากเตาไฟพลางเอ่ยขึ้นว่า มาลูบาและนักรบเผ่ามอรัมโบของเขาคงจะเสียเวลาคำนึงถึงความบอบช้ำและก็คิดคำนวณอยู่นานถึงความเสียหายที่ได้รับแต่เขาจะกลับมาอีกตามที่ลั่นวาจาไว้ถึงขนาดนั้นจะไม่ใช่วันนี้ เพราะอะไรมูราคามิ ข้าพเจ้าถาม เพราะเขาเอ่ยหยุดคิดหน่อยนึงแล้วจึงกล่าวต่อไป ความเสียหายที่พวกนักรบเผ่ามอรอมโบได้รับจะทำให้หมดความเชื่อถือในมารูบาอีกต่อไปและคนเดียวที่จะทำให้พวกนักรบเหล่านั้นเชื่อฟังรวมกำลังบุกขึ้นมาได้ก็คือหัวหน้าเผ่าของเขาผู้เป็นตาของมารูบาแต่กว่าหัวหน้าเผ่าโมรอมโบจะมาถึงคงไม่ใช่วันนี้หรอก ทีแรกเราก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อสนิทนักตามทัศนะของมูราคามิแต่เมื่อเวลายิ่งล่วงไปไม่ปรากฏว่าพวกนักรบเผ่าโมรอมโบมีความเคลื่อนไหวอะไรใหม่ได้แต่ตั้งค่ายสงบอยู่ตามใต้ร่มเงาของต้นไม้ของชายทุ่งข้างล่างจนกระทั่งเวลาตกบ่ายจึงแน่ใจว่าการโจมตีจะไม่เกิดขึ้นอีกในวันนั้น ครั้นแล้วในตอนเย็นนั้นเองตาเกิลและไมร่าก็มาสมทบกับเราข้าพเจ้าสังเกตเห็นสีหน้าซึ่งเต็มไปด้วยความตื่นเต้นยินดีของไมร่าและกะเหรี่ยงชราก็บอกได้ก่อนที่จะได้รับรายงานจากคนทั้งสองด้วยซ้ำภาระของเธอหมดแล้วละวิลหญิงสาวบอกพันเอกโจรยกมือขึ้นเช็ดเหงื่อที่หน้าผากพลางนั่งลงข้างๆเขาฉันไม่คิดว่านกอินทรียักษ์เหล่านั้นจะมีโอกาสรังควานพวกชาวเขาเผ่าต่างๆในตอนหลังอีกต่อไป ชั่วขณะหนึ่งพันเอกโจรจ้องดูหล่อนอย่างอัศจรรย์คิ้วอันดกของเขาขมวดเข้าหากันเธอหมายความว่าอะไรไมรา แทนคำตอบหญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองดูโอลาฟาซึ่งขึ้นมาสมทบกับเราที่ยอดเขา บอกเราหน่อยได้ไหมโอลาฟา ว่าฝูงนกอินทรีทั้งหมดที่พ่อเท้าให้มาลูบาเลี้ยงไว้มีอยู่ด้วยกันเท่าไหร่ เหลือจากที่ถูกยิงตายใกล้เมนมายาและก็ตอนมารูบาใช้ให้ไปโจมตีพวกท่านขณะข้ามทะเลสาบก็หกตัวด้วยกัน งั้นก็ยังอีกหนึ่งเท่านั้นตาเกิลถอนใจไปแล้วหาฝีมือคุณนายไมล่าสองตาเกิลสองไอ้คนที่อาจเอื้อมทำเป็นพระรามขี่ครุฑเข้ามาหลอดชีวิตอยู่เพียงคนเดียวพอเฒ่าเอาตัวไปสอบถามแล้วเดี๋ยวก็คงจะตามเรามา แต่ตาเกิล พ่อเฒ่าจะปล่อยคุณเรือกับคุณหมออยู่ทางโน้นแต่ลำพังยังไงได้ ข้าพเจ้าว่า เห็นพ่อเท้าว่าเกือบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคะไมร่าตอบแทนภายหลังที่ตาของมารูบาส่งกองน้าข้ามสะพานมาถูกลูกระเบิดที่พวกเราวางดักไว้ชุดเดียวก็ถอยกลับไปตั้งอยู่คนละหลายเขาสุดลูกหูลูกตาพอทาวาการโจมตีทางน้าเมืองเป็นการพลางเท่านั้น ว่าแต่ทางคุณล่ะคะ ก็ดูเอาเถอะไมราพันเอกโจรหัวเราะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่เรากำหนดไว้เพียงสองครั้งเท่านั้นพวกนักรบโมรอมโบก็ถอยกลับอย่างไม่เป็นซ้ำมีแต่มารูบาเท่านั้นที่ยังคิดจะกลับขึ้นมาอีก หญิงสาวรับกล้องส่องทางไกลไปจากเขาหล่อนกวาดสายตาลงไปตามช่องเขาและหุบข้างล่างครั้นแล้วก็ถอนใจ นายที่สุดมันก็หนีจากสภาพอันเต็มไปด้วยความอาเนจอนาถน่าเศร้าใจไม่พ้นหล่อนพึมพำเธอรู้ไหมคะวิวว่าวันนี้สองชีวิตที่ฉันทำลายนั้นทำให้ฉันคิดถึงอะไร มันไม่ต่างอะไรกันเลยกับการที่ฉันทำลายสิ่งที่ช่วยตัวเองไม่ได้ แต่ละตัวของนกที่เป็นพาหนะนำเขาเข้าไปที่คูหาอันเป็นที่พักของมันเหมือนนกพิราบที่กลับคืนรังหลังจากหากินและเราตาเกินกับฉันก็เลือกเก็บเอาอย่างสบายเหมือนยิงนกเป็ดน้ำจากซุ้มที่ซ่อนแต่ละตัวล่วงผลอยลงไปตามน้าผาแต่ละชีวิตที่อาศัยมันมาก็ถูกตามไปด้วยนอกจากคนสุดท้ายที่ตาเกินละชีวิตไว้ทำลายแต่นกยักษ์ตัวนั้นเมื่อมันลงมาถึงชานชาลานาคูหาแล้ว ตาเกิลก็ไม่ใช่คนใจไม้ใส่ละกรรมอะไรคุณนายไม้ล่ะกระเรียงชราถอนใจแต่อย่าลืมสิว่าถ้าเราไม่ทำลายมันมันก็ทำลายเรา พันเอกโจรพยักหน้าช้าๆ ถูกของแกตาเกินไมระในเวลาอย่างนี้เราไม่มีทางเลือกอย่างอื่นได้ว่าแต่เจ้านกที่ยังเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งนั้นเถอะเกิดอะไรขึ้นกับมันจึงได้หายไป คงจะไม่หายไปไหนหรอกท่านโอลาฟาเอ่ยอย่างแช่มช้าและหน้าตายนกตัวนั้นเป็นนกของมารูบาและเวลาเนี้ยคงอยู่กับเขาท่านได้ยินมารูบาบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาจะกลับขึ้นมาอีกและถ้ามารูบาบอกว่าจะกลับมาเขาก็ต้องกลับมาอย่างแน่นอนเขาจะกลับมาอย่างไม่ต้องสงสัย ยังไม่ทันที่เราจะพูดอะไรกันต่อไปพอเฒ่าทอพร้อมด้วยคณะที่ปรึกษาของแกก็ไปถึงพอเลยเห็นสีหน้าเท่านั้นเราก็บอกได้ทันทีว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดไป เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพ่อเฒ่า ไมร่าตั้งกระทู้ เจ้านักรบโมรอมโบเฉลยคนนั้นพูดว่า แกตอบขรึมๆมารูบากับตาของมันเปลี่ยนแผนการเจาะจะเข้าโจมตีเข้าทางด้านหน้าเมืองเราพรุ่งนี้ แต่บางทีมันอาจจะเป็นอุบายให้เราหันความสนใจไปทางโน้นเพื่อสะดวกแก่การโจมตีด้านนี้ก็ได้พันเอกโจรค้าน เปล่าเลยเรารู้ว่ามันพูดความจริงพ่อเฒ่ายืนยันเพราะการที่ทำให้มันเสียชีวิตถอยกลับไปด้วยความอกสั่นขวัญหายถึงสองครั้งแล้วไม่มีพวกโมรอมโบคนไหนจะยอมกลับขึ้นมาทางนี้อีกถึงตาของเจ้ามารูบาพ่อตาพันยาข้าก็ไม่สามารถบังคับมันได้ยิ่งมารูบายืนยันว่าเราคุมนักรบของเราคอยป้องกันทางขึ้นช่องเขาด้านนี้แต่ตาของมันค้านว่าเราอยู่ทางด้านโน้นไพร่พลก็ยิ่งระส่ำระสายไม่รู้ว่าจะเชื่อใครแต่ลงท้ายก็ยอมตกลงถ้าจะระดมโจมตีหักเข้าทางหน้าเมืองถ้าอย่างนั้นก็จะได้เผชิญกับสิ่งที่มันต้องเผชิญทางด้านนี้ไปแล้ว พันเอกโจรพึมพำพลางยกมือเกาคางอย่างครุ่นคิดครั้นแล้วก็หันไปหาโอลาฟาดีละโอลาฟาท่านคุมบรรดานักรบของท่านสองร้อยคนอยู่รักษาปากทางขึ้นด้านนี้ต่อไปเรากับพ่อเฒ่าจะคอยรับมือมันทางด้านโน้น อีกครั้งหนึ่งเขาขนปืนดินระเบิดแบตเตอรี่ไมโครโฟนเครื่องขายเทปและเครื่องขยายเสียงเดินทางกลับไปที่ช่องเขาทางด้านหน้าเมือง ร้อยเอกเรืองซึ่งคุมกำลังป้องกันอยู่ที่นั่นและเห็นเข้าก็แปลกใจภายหลังที่ได้ฟังเรื่องราวที่พ่อเฒ่าเล่าให้ฟังก็ช่วยเป็นธุระกุรีกุจอในการวางดินระเบิดล่ามสายไฟกับแบตเตอรี่ตลอดจนวางเครื่องขยายเสียงไว้เหนือชะง่อนเขาในที่ลับตาเพื่อดำเนินตามแผนการต่อสู้ของเราต่อไปแต่ทันใดที่เขาตั้งเครื่องฉายภาพยนตร์ขนาดกระเป๋าลงระหว่างโขดหินเหนือชะง่อนนั้นทุกคนก็แปลกใจ คราวนี้เราจะให้มันเห็นสิ่งที่ในชีวิตของมันไม่เคยเห็นพันเอกโจรอธิบายพลางหัวเราะเธอเห็นหน้าผาตรงกันข้ามนั้นไหมไมรา เขายกมือไปที่หน้าผาชันเบื้องหลังสะพานหินที่เชื่อมเหนือทะเลสาบมายังทางเข้าหน้าเมืองซึ่งอยู่ในความคุ้มครองอย่างแข็งแรงของฝ่ายเรานั่นแหละที่จะช่วยไม่ให้มีการฆ่าแกงกันต่อไปเกินกว่าความจำเป็น นั่นแหละพวกนักรบเผ่าโมรัมโบแลเห็นเขาแล้วมันจะทำให้ไม่มีใครมีกาจิกาใจอยากสู้รบอีกต่อไป เธอคิดเหรอวิลไมร่าตั้งกระทู้ว่าเธอจะหลอกมารูบากับตาของเขาและพวกนักรบเหล่านั้นด้วยอุบายตื้นๆสำหรับหลอกเด็กได้ คนพวกนั้นไม่ต่างอะไรกับเด็กๆพันเอกโจรยืนยันคอยดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าฉันจะทำอย่างไร และปฏิกิริยาจากพวกนั้นจะเป็นอย่างไร ต่อจากนั้นก็ไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องนี้อีกเพราะพวกนักรบโมรอมโบที่หายไปกลับปรากฏกายขึ้นตามสันเนินและทางเดินเลียบไหล่เขาเทือกที่อยู่ตรงกันข้ามหนาตาขึ้นทุกทีแม้กระนั้นก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะยกเข้าโจมตีในวันนั้น ฉันเข้าใจว่ามันคงจะคอยมารูบาและหัวหน้าของมัน พันเอกโจรอธิบายต่อไป มันจะยังไม่โจมตีในวันนี้หรอกพ่อเฒ่ายืนยัน ถ้าเช่นนั้นเราก็จะได้มีเวลากินกันได้อิ่มพักผ่อนนอนหลับกันได้เต็มตาพันเอกโจรว่า ยิ่งเพลาตกเย็นและใกล้จะพลบค่ำตามสันเขาตรงข้ามก็ยิ่งหนาแน่นไปด้วยพวกโมรอมโบยิ่งขึ้นและเห็นควันลอยขึ้นมาจากกองไฟที่มันก่อไว้เต็มไปหมดทั้งหลายเขาเพียงแต่อะไรอะไรดูเงียบสงบอย่างน่าสงสัยไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงกลองศึก แต่เห็นปลายหอกซึ่งปักไว้เป็นประกายวาววับอยู่กลางแสงแดดที่จวนจะลับไปจากทิวเขาตรงกันข้ามเท่านั้น ทันใดที่พระอาทิตย์ตกดินและความมืดหว่านลงมาปกคลุมภูมิประเทศแถบนั้นโดยสิ้นเชิงนั่นเองแสงไฟก็สว่างไปทั้งหลายเขาซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับเราอีกครั้งหนึ่งเสียงเพลงและกลองศึกก็ดังกึกก้องครึ้มกระหึ่มไปในราตรีอย่างที่เราได้ประสบมาแล้วเมื่อคืนก่อนในหุบเขาใต้ทางขึ้นด้านเหนือ จากกล้องส่องทางไกลคราวนี้เราสามารถจะได้เห็นพวกนักรบทั้งหลายเต้นอยู่รอบๆกองไฟพร้อมด้วยตัวซึ่งเป็นมันเลื่อม พร้อมด้วยประกายจากใบหอกที่กวัดแกว่งกระทบแสงไฟวาวับ คืนนี้เราคงจะไม่ได้หลับได้นอนกันแน่พันเอกโจรพึมพำขณะที่จับตาอยู่กับภาพเหล่านั้นแต่ก็เป็นการดีที่มันจะถึงที่สุดยุติกันเสียในวันพรุ่งนี้ ตกลงเธอแน่ใจหรือคะวิลว่าเราจะชนะในการรบวันพรุ่งนี้ไมร่าถาม วินเบอร์โจนได้ฟังก็ยักไหล่ฉันไม่ได้พูดอย่างนั้นฉันเพียงแต่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างควรจะวินิจฉัยกันเด็ดขาดในวันพรุ่งนี้การรบควรจะยุติกันได้ถ้าเราไม่ชนะมันก็หมายถึงอวสานของเราเพราะไดนาไมต์ท่อนสุดท้ายบรรจุอยู่ใต้สะพานค้างช่องเขาฉันจะพยายามที่สุดที่จะไม่ระเบิดมันจนกว่าวิธีอื่นจะล้มเหลวไม่สามารถยับยั้งพวกนักรบเผ่าโมรอมโบเหล่านี้ได้ ระเบิดสะพานหินข้ามช่องเขาเมื่อไรก็หมายความว่าเราต้องขังตัวเองไว้ในหุบเขานี้ด้วยไมร่าบอกฉันสงสัยว่าเสบียงอาหารที่พ่อเท้ามีอยู่ในนี้จะพอเลี้ยงกันไปสักกี่วันกี่สัปดาห์หรือว่ากี่เดือน นั่นน่ะมันยังไม่สำคัญเท่ากับว่าตัดขาดทางออกทางหน้าเมืองไปแล้วเราจะรักษาทางขึ้นช่องเขาด้านเหนือไว้ได้นานสักเท่าไหร่ข้าพเจ้าว่า ผมไม่คิดว่าอุบายที่เราใช้จะได้ประโยชน์อีกต่อไปถ้าผู้การขาดไดนาไมต์แสดงอภินิหารประกอบวาจาสิทธิ์ของพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าทอซึ่งยืนกอดอกพิจารณาดูสถานการณ์เหล่านั้นอยู่ในเงามืดของเพิงผาอย่างเงียบๆหันมาทางพวกเราช้าๆเมื่อได้ยินเอ่ยถึงแก ท่านพูดถึงเรื่องอะไรกันแกถามด้วยเสียงต่ำๆเมื่อไมร่าอธิบายให้ฟังย่อๆแกก็ถอนใจ มารูบาและก็ตาของมันจะทุ่มเทกำลังเข้าโจมตีเป็นครั้งสุดท้ายในวันพรุ่งนี้ฟังเสียงเพลงนั่นสิพวกนักรบเผ่าโมรอมโบให้คำมั่นสัญญาแก่หัวหน้าของมันว่าจะยอมตายโดยไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวทุกคนให้สัตย์ปฏิญาณว่าจะพยายามเข้าเมืองให้ได้หัวหน้ามันถึงไหนมันจะตามถึงนั่น เมื่อวานพวกนี้ก็ร้องเพลงศึกเพลงเดียวกันพันเอกโจรยักไหล่แต่ท่านก็เห็นแล้วว่ามันไม่สามารถตีฝ่าเข้ามาทางช่องเขาด้านนั้นได้ นั่นเพราะมารูบาลูกชายของเราไม่ใช่หัวหน้าของพวกมันพอเท่าสายหน้าไปมาช้าๆท่านยังไม่รู้จักชาวเขาพวกนี้พออย่างเราสำหรับพวกโมรอมโบทั้งหลายตาของมารูบาซึ่งเป็นบิดาพันยาของเราคือพระเจ้าเขาจะสั่งอะไรให้ทำอะไรมันจะต้องทำแม้สั่งให้ไปตายเพราะในการทำอย่างนั้นเองเชื่อกันว่าไปสวรรค์ฉะนั้นพรุ่งนี้แหละจะเป็นศึกใหญ่ของเราซึ่งถ้าท่านเอาชนะไม่ได้เพื่อสงวนชีวิตของท่านและบริวารเราทุกคนในหุบเขาเนี้ยเราจะอาจจะต้องยอมตามคำเรียกร้องของมารูบา แต่พอเท้าไมราอุทานท่านก็รู้ว่ามารูบาพากองทัพพวกโมรอมโบเข้าเมืองได้เมื่อไหร่ทุกคนในนี้จะหมดความปลอดภัยอีกต่อไป ข้อนั้นเรารู้ดีแกยิ้มอย่างเศร้าๆพลางยกมืออันใหญ่ลูบเคราอยู่ไปมาแต่เราก็รู้ด้วยว่าหัวหน้าของพวกโมรอมโบก็ทำนองเดียวกับเราเป็นคนรักษาวาจาสัตย์สิ่งใดที่เขารับรองเป็นที่เชื่อถือได้แม้มารูบาก็ไม่สามารถจะทำให้เขาทำลายคำมั่นสัญญานั้น โอลาฟาล่ะท่านจะพูดกับเขายังไงในเรื่องนี้ข้าพเจ้าตั้งกระทู้ พ่อเฒ่าหยุดนิ่งไปนานลมเย็นซึ่งพัดผ่านไปทำให้เคราอันยาวของแกปลิวไสวเราไม่อาจจะเลเห็นสีหน้าของแกในเงามืดได้แต่เสียงที่ปรากฏออกมาบอกดีว่าเต็มไปด้วยความรู้สึก โอลาฟาก็เช่นเดียวกับเราผู้ซึ่งเป็นพ่อของเขาแกพูดช้าๆเมื่ออยู่อย่างหาเกียรติยศไม่ได้โอลาฟาและเราก็จะไปวันฮอลลา ที่หมายปลายทางซึ่งบรรพบุรุษของเราแต่ก่อนมาทุกคนต้องไป พันเอกโจรมองดูด็อกเตอร์สมิธไมร่าและข้าพเจ้าคิ้วของเขาขมวดเข้าหากันครั้นแล้วเราก็หันไปหาชายชรา พอเท้าหมายความว่าอะไรกันชายชราหัวเราะเบาๆพลางถอนใจยาวก่อนที่จะเอ่ย ต่อไปท่านก็จะรู้เองเสียงของแกเศร้าแต่ไปคิดถึงมันทำไมในเมื่อเวลายังมาไม่ถึงยังไงก็ดีเราขอบอกกับท่านว่าแม้เข้าที่คับขันจริงๆเราจะทำอะไรลงไปก็ตามชีวิตของพวกท่านทุกคนจะอยู่ในที่ปลอดภัยพวกท่านจะได้กลับไปสู่บ้านเมืองของท่านส่วนเราและโอลาฟาจะได้ไปวันฮอลลา ต่อจากนั้นแกก็หันกลับและเดินหายไปในความมืดของสันเขาเบื้องหลัง เมื่ออยู่กันตามลำพังอีกครั้งตาเกิลซึ่งสงบปากสงบฟังนิ่งฟังการสนทนาของเราอยู่ตลอดเวลาหันมากระซิบกับข้าพเจ้าว่า ตอนหน้าสิ่วหน้าขวานแบบเนี้ยตาเกิลไม่ค่อยสบายใจเลยนายที่เห็นพ่อเฒ่าพูดแบบนั้นดูแกไม่มีกระอกกระใจอะไรที่จะทำการรบราฆ่าฟันกับไอ้พวกนั้นพูดถึงแต่จะไปวันฮอลลาไปไหนกันนะแล้วก็อะไรกันวันฮอลลาน่ะ ไมร่าหันมามองกระเหรี่ยงชราพลางถอนใจ ฉันก็รู้สึกอย่างเดียวกับตาเกิลพอเท้าดูท้อแท้อย่างไรไม่รู้ที่จะสู้กับลูกชายของแก คิดถึงแต่การจะฆ่าตัวตายพร้อมกับโอลาฟาวันฮอลลาที่แกพูดถึงนั่นแหละคือสวรรค์ตามความเชื่อของปู่ย่าตายายของแก แต่เราจะปล่อยให้แกทำอย่างนั้นไม่ได้โอลาฟาจะว่ายังไงในเรื่องนี้ร้อยเอกเรืองยุทธนาเอ่ย ในฐานที่เป็นลูกซึ่งอยู่ในโอวาทของแกตลอดมาต่างกับมารูบาฉันคิดว่าโอลาฟาคงแล้วแต่พอเท้าไมร่าตอบแต่ฉันเห็นอย่างคุณกับการยุทธนาโอลาฟามีคุณแก่พวกเราเขาต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเป็นทายาทพ่อเฒ่าปกครองคนเหล่านี้ต่อไป เราทั้งหมดต่างปรึกษาต่างให้ข้อคิดเห็นต่อกันแล้วแต่ความรู้สึกนึกคิดจะบงการสมองให้ปล่อยเป็นคำพูดออกมา พ่อเฒ่าทอพูดถึงแต่วันฮอลลาแกเคยกล่าวว่าเมื่อแกแก่เฒ่าแล้วแกต้องการความสงบสุขแกสละแล้วซึ่งการเป็นหัวหน้าปกครองเพื่ออยู่กับเมียจำนวนหลายคนเหล่านั้นซึ่งแกเคยบอกว่าลูกชายทุกคนก็ต้องการเมียเท่านั้น แต่แล้วแกก็พูดถึงวันฮอลลาซึ่งหมายถึงสวรรค์ข้าพเจ้าคิดวกไปวนมาอยู่ในใจแต่คนเดียวและเมื่อพูดถึงโอลาฟาโอลาฟาลูกชายคนเล็กและได้รับเป็นทายาทแทนต่อจากพ่อเฒ่า ในข้อนั้นเราทุกคนต่างเห็นสอดคล้องต้องกันแม้กระนั้นเราก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้าผลการสู้รบในวันรุ่งขึ้นฝ่ายเราเพลี่ยงพล้ำ จะมีใครทัดทานการตัดสินใจของพ่อเฒ่าไว้ได้หรือไม่และอะไรจะเกิดแก่พวกเราอีกต่อไป